ยกมาครับที่ทางด้านของพันนิชไปไม่ได้ครับให้ไปที่สิริพลไปที่พันนิชอีกครั้งหนึ่ง พันนิช ไปครับที่ ทางด้านของปาพิษวิริยะยกไปที่พอชัชวานมันคงได้บอลลูกนี้ว่าจะไปได้ไม่ตัดมาที่หนึ่งครั้งอีกครั้งที่พลบุรีศรีสุนนท์มา แล้วเจอกับทางด้าน17ครับสุภชัย สันตรายเหลาไปครับพงบุรีศรีสุนนท์จับเป็นภาพเรื่องผู้รักษาประตูเซเบอร์ บุญส่งจักรทอง บอลยาวของบุญส่งจักรทองครับลูกนี้ยาวไปสมเกียรติแล้วก็สุวรรณพรหมลาแล้วจากไปผู้รักษาประตู5คนใหม่ก็มาเซฟนะ ไปตามบอลมาได้ของสุวรรณพรหมลาพลิกลุกไปซ้ายโอ้โหนี่ครับเจอกับทางด้านของสิริพลศรีสุนนท์ นี่คือสามารถวงศาครับ ถ้าเป็น16ก็ต้องเป็นทางด้านของปิยนัทผาคำ ดูสองคนจะเป็นสามารถหรือปิยวัฒน์นะ บอกเป็นจะน่าจะเป็นทางด้านของสามารถครับเท้าขวาครับเขาคนดี สัญญาลูกนี้ยาวหน้าประตูจึงมา บอลสกัดออกมาได้ครับของทางด้านของ สรัญยู เติมเข้าไปดาบสองครับสามารถวงศากระชากไปสายเข้าเท้าสายยิงกันอีกโอ้โหย้อนไปที่พันนิดครับมา เขี่ยบอลได้ของดำรงโลนุชครับออกเส้นข้างไปนี่คืออรุณพงเงิน
โอ้โหต้องนัดสูงหลายที่เรา
วันทุกของอรุณพงเงิน
คนเดียวคนเดียว
โอ้เป็นสมโพธิโอ้ยมองกันตั้งนานเนาะสมโพธิงาม ไปครับจากทางด้านเบลข้อนี่สรัญยู แค่เจอตกส้นมาครับจากได้ของวีรชัยไปได้หรือไม่นี่ครับ ผู้ตัดสินมองว่าให้เปรียบก็ได้เปรียบกับลูกเมื่อสักครู่ครับพรหมลีศรีสนนจ่ายบอลไปที่เดือเจ้าไงผู้รักษาประตูจังหวะนี้แล้วก็โอ้โห บุญส่งจักรทองครับผู้รักษาประตู บอลยาวครับของบุญส่ง ตัดบอลได้ครับของ พันนิช แต่มาซ้ายสวัสดิ์ลงนุชทันไม่เจอกับสมโพธิงามสวัสดิ์ลงนุชย้ายไปนี่ดักบอลของสิริพลครับได้บอลอีกครั้งหนึ่งพยายามพาบอลไปตีกลางโอ้ ยังไปเจอครับลูกนี้ที่ ทางด้านของวีรชัยครับ ออกเส้นข้างไป บอลของสิริพล ยาวไปครับที่ทางด้านของสลันดู โอ้ โดนตัดทำฟาวซะก่อนครับนี่ ผู้ตัดสินบอกว่าเห็นอยู่ครับเมื่อสักครู่นะก็เลยเป่าฟาวให้ วันก่อนลูดุเล่นๆแต่ที่จ่ายบอลไปพงมณีมาติดที่อรุณพงเงิน โดนเคลียร์ครับออกเส้นข้างไปครับ เป็นบอลของอรุณพงเงินนี่คือหัวหน้าประจวบ พิกุลทองนะฮะ ถือว่าเป็นหัวหน้าท้องถิ่นครับจากจังหวัดศรีสะเกษผมไล่ไปพรหมณีหยุดบอลลงพื้นดึงไปซ้ายพลิกเข้าเท้าขวาได้ยังไงไปได้ไม่ไหลไปที่สวาโลนุตะบอลที่หนึ่งของสวัสดิ์เจ้าฮ่า เจอกับหมู่ที่หนึ่งครับ19เมื่อสักครู่เป็นวิทยวัฒน์นะฮะ วิทยวัฒน์ ครองสุขนะถ้าผิดขออภัยด้วยนะครองสุขนะ ขอบคุณท่านนายกประวิตรยังอยู่ด้วยกันนะขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะนี่คือพรหมณีศรีสนนท์ พรหมณีศรีสนนท์ยาวไปหน้าประตูเจ้า หลุดไปนิดเจ้าบอลที่ทันทีของเลยเจ้าจะไง โอ้โหไม่ได้เข้านะครับลูกนี้ยิงไม่ตรงกรอบ ประจวบพิกุลทองครับหรือว่าหัวหน้าท้องถิ่นจากจังหวัดศรีสะเกษครับเนี่ย ประจวบพิกุลทองยาวมาให้มาที่สามารถวงศาครับว่าจะดึงบอลช้าแม่เจอกับประวิตรวิริยะสุดท้ายไหลบอลขึ้นไปยังไง ยังอยู่ที่สามารถ ให้บอลมาที่วีรชัยย้ายไปอาราสุวรรณบุญราลูกนี้บอลเจอกับสิริพลสุวรรณบุญราสิริพลสุวรรณบุญราสิริพลบังขึ้นมา โอ้โหนี่ครับ กระแทกเข้าด้านหลังครับนี่ผู้ตัดสินเตือนนี่การคาดโทษครับหนึ่งคือเตือนสองคือใบเหลืองครับคาดโทษแรงสุดก็คือใบแดง โอ้นี่ครับอดีตนักเตะทีมชาติมาเป็นผู้ตัดสินเลยไม่ใช่ธรรมดาครับพี่น้องเราชาวตำบลคำผง โอ้ เสียดายตอนนี้คุณครูแก่ซะแล้ว57 ปีแล้ว นี่คือสามารถวงศาว่ายังไง บอลครับสามารถวงศาลูกนี้ปัดโค้งเข้ามา แต่บอลที่ซ้ำดาบสองหัวจ่าห้าทางด้านของวิรชัย ลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับเอาแล้วครับทุกอย่างไม่แน่นอนนะครับ14 แต้มยานนึกว่ามาครับหมู่ที่5นะฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับลูกกลมๆก็ต้องมีลมอยู่ข้างในอยู่แล้วบอกไว้ก่อนนลินทร์หงยนต์ อย่าบอลซ้ายไปครับที่ผอ.ชัชวาลมั่นคงผอ.ชัชวาลมั่นคง มองไปครับห้าให้มาที่ประวิตรวิริยะแต่ว่าลึกมาถึงที่นลินทร์หงยนต์ไปที่พรหมณีไปที่ประวิตรวิริยะอีกหนึ่งพยาบาบอลไปที่ทางก็ชาไปหนึ่งสองว่ายังไงไปได้ด้วยชิบอลไปที่นั่นให้ที่สว่างรุนแต่ว่าพุทธศักดิ์จังหวะนี้ออกมาแล้วยังไงโอ้บุญส่งมา บุญทรงครับคว้างบอลมาที่สามารถไปที่วิรชัย วิรชัยอีกครั้งหนึ่งครับพลิกกัดไปที่กลางไปที่สามารถเดินชกบอลไปได้เอาแล้วครับทางด้านของสรันยูสรันยูได้บอลมา1-2ยังไงไหลไปทางด้านของขวาไปที่สมานลงดูตาบอลนี่ใจใจยังไงของสมานลงเลยขวาบอลแล้วตาบอลดันยิงยิงจะยังไงโอ้
ยิงอย่างเดียว
ที่โอ้โหไม่ได้เข้าแล้วครับลูกนี้ยิงไม่ตรงกรอบ บอลจากเขตประตูของหัวหน้าประจวบพิกุลทอง ว่ายังไง